เอาหมดอะ
พูดพล่อยๆก่อน
เอาหมด
อ๋ออ๋ออ๋อมันเป็นอย่างนั้นเหรอครับพี่
เอาหมด
ใช่
ก็คงน้องมันแดงคงคิดว่าเขาจบจากออกฟอร์ดออกเหล็กเนี่ยนะคะ
โอ้อย่าไปคิดถึงนั้นแล้ว
ปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะคะ
ซื้อ
ผมผมเรียนออกฟอร์ดนะแต่ Oxford English Course for Thailand นะสมัยเด็กๆนะผมเรียนออกฟอร์ดเหมือนกันนะ
อ่าใช่หนังสือเป็น
อะไรนะพี่หนังสือ
เขาเรียก Oxford English Course for Thailand สอนภาษาอังกฤษ
dictionary อ่าใช่อ่านะ แล้วกรณีของ K-Water เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ในเว็บไซต์
ครับ ครับ อืม
ในสื่อโซเชียลเนี่ย
เลิกไปแล้วเลิกไปแล้ว
นะครับเงิบไปเรียบร้อยแล้ว
คือมันเล่น
ฮะ
แต
พี่
่
เดี๋ยวก่อนนะมันเล่นอยู่ครึ่งวัน
อ่า
ครับ
ประมาณวันวันไหนวันวันพุธ
อืม
มันเล่นอยู่วันพุธอยู่ครึ่งวัน
อืม
แล้วพอวันนี้นะเปิดไปนะไอ้เพจอะไรนะคนรู้ไอ้สารพัด dislike ยิ่งลักษณ์
dislike
เออเออเออ
อะไรนะ ไม่มี
หายไปแล้วพอมาตรวจสอบมาจริงเออ ของประชาทไอ้ประชาไทยเขาบอกไงว่าเขาบอกว่า
ประชาไทย
ข่าว K-Water นี่ท่วมที่แท้สื่อไทยอ่านงบผิด
มันไม่ใช่อ่านผิดพี่
อ่านไม่เป็น
มันหนึ่งมันอ่านไม่เป็นสอง
มันมันอ่านไม่เป็น แล้วไม่มันมึนมันมึนในตัวเลขมันอีล้านล้านวอน
มันมีตัวเลขอะไปพัน
ไม่ใช่พี่คือหนึ่ง
แสนแสนพันล้านล้านล้านบอลอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือมันหนึ่งมันอ่านไม่เป็น
เออ
เออ
เพราะมันโง่คือผมก็
เออ
ครับ
ไม่อยากจะไปดูถูกอีก
อย่าไปอย่าไปว่ามันโง่มันโง่จริง
อะไรนะ
คือคุณต้องเข้าใจ rewriter นะ rewriter ตามหนังสือพิมพ์ทั้งหลายเนี่ยนะมันไม่ใช่คนที่มาเก่งตัวเลขนะ
ๆอ่า ครับ ไม่เก่ง
มันไม่เก่งนะฮะมันไม่รู้เรื่อง
ไม่ ไม่อยากพูดนะเพื่อผมเองนั่นแหละ
ฮะ พี่อะไรนะพี่บอกว่าน้องมะแดงบอกว่าโง่พี่บอกว่าโง่จริงๆ
เหมือนกัน อ่า ฮะ
มันโง่จริง
แล้วก็คือนอกจากโง่จริงๆแล้ว
สำหรับผมไม่ได้โก้บัตรซบ
ๆโง่โง่
ตอแหล คือพี่ท่านผู้ชมค่ะนอกจากโง่จริงๆแล้วนะคะยัง
ครับอืม
อืม
ตอแหลและสารละเลว
อืม อืมนะ
แล้ว
โดยเฉพาะ Post Today เนี่ย
เออ
อืม
เพราะว่าผู้บริหาร ซี อี โอ เนี่ยมาจากตระกูลเวชชาชีวะ
อ่า ตระกูลนี้อืมนะครับ
อืมเข้าใจ
คือ
อืม
กัน
ก็คือใส่ร้ายป้ายสีอย่างที่ไอ้เรื่องข้าวที่มันมีสารเนี่ยนะครับก็มาจาก
อืม อืม
Post Today
ใช่
วันนี้ไอ้เรื่อง K-Water ก็มาจาก
อ่า
Post Today ซึ่งสโลแกนของ Bangkok Post นะเขาบอกว่า the newspaper you can trust
อ่า แล้วก็มันมีมันมีกรณี
อ่ะ
ครับอืม
ของ <coughs> ใน ไอ้เรื่องของของจำนำไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะไอ้ไอ้บริการบริหารน้ำสามแสน
อืม ครับ
ห้าหมื่นล้านเนี่ยนะ
อืมอืม
มันก็ไปเป็นเรื่องของเนี่ยฮะ
ครับ
ตอนนี้ผมไปปริ้นนี่มา
อืมเป็นข่าวของศาลปกครอง
นะครับข่าวข่าวศาลปกครองกล้องไหนเอ่ยนะครับก็เป็นข่าวศาลปกครองนะฮะ
อืม ฮะฮะฮะ
ตอนนี้นะครับ
นี่พูดเองนะเออ
ปริ้นออกมานะกรณีที่คำตัดสินเมื่อวานนี้
ครับ
นะครับคือกรณีเนี้ยมันมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ประเด็นแรกๆเลยประเด็นหนึ่งเนี่ยนะที่เขาเขา
อืม
ศาลเขาพิจารณาก่อน ถามว่าผู้ร้อง
อืม
มีสิทธิ์ร้องหรือไม่
คือไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวก่อน
แต่เขาบอกอย่างนี้
ฮะ
คำคำวินิจฉัยบอกว่า
อืม
ผู้ร้องอาจจะ คุณไหม อาจจะมีส่วนได้เสีย
คือพี่คือคือถ้าคือ
เออ
เป็นงงนะ
คือ คือคือในกระบวนการพิ
อืม
ในศาลอาญาปกติทั่วไปเนี่ยนะศาลแพ่งเนี่ย
อ่าฮะ
ครับ
จะต้องเป็นผู้เสียหายจะต้องเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ครับ อืม
ใช่ใช่ใช่
เกี่ยวข้องชัดเจนถึงจะมี
อืม
ฮะ
สิทธิ์ฟ้องแต่ว่าผมว่าไกกระบวนการของศาลปกครองเนี่ย
มีปัญหา
มีปัญหา
ครับเพราะว่า กล้าใช้คำว่าอาจจะนะผู้ฟ้องมีสิทธิ์ฟ้องหรือไม่
อืม
ประเด็นนี้ศาลเห็นว่าผู้ฟ้องคดีที่หนึ่ง อาจเป็นผู้เดือดร้อนหรือเสียหายจึงมีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาล
คือคือเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่ผมผมจะพูดถึงหลักการของศาลปกครองเลยนะการตั้งศาลปกครองนี่ก็บอกว่าเป็นคดีพิพาทระหว่างหน่วยราชการหน่วยของรัฐนะหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชน
ครับ อืม
นะฮะแต่ว่าต้องเป็นกรณีพิพาท
ต้องมีกรณีแล้วนะ
ครับ
อืม
ครับคือศาลปกครองเนี่ยนะครับจะต้องมียกตัวอย่าง
ครับ อืมอืม
ศาลปกครองในสิงประเทศสิงคโปร์เนี่ยคือเขาจะไปเวียนคืนเขาก็จะไปโต้ประเด็นโต้แย้งของเขาคือค่าเวียนคืนเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
อืม
นี่คือมีกรณีว่าพิพาทกันแล้ว
อืม
คือคือพูดง่ายอย่างเมืองไทยก็ได้นะฮะ
อ่า
สมมุติว่าคุณเนี่ยนะฮะเอ่อมีปัญหาเรื่องการเวนคืนอย่างที่
อ่า
เต้ว่าเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกไอ้ค่าเวนคืนคุณไม่ถูกต้องเนี่ยโอเคไปพิพาทก็การพิพาทมันเกิดขึ้นแล้วมีผู้เสียหายเกิดขึ้นแล้ว
ใช่
อืม
แต่ผมสงสัยไอ้สี่ห้าคนนั้นผมเป็นผู้เสียหายด้วยนะเพราะว่าผมมันการที่มันไม่สร้างไม่ไม่ทำเรื่องน้ำท่วมนี่ห้าพันครอบครัวในหมู่บ้านผมเนี่ยนะฮะ
อืม อืม ครับ
ไม่ห้าพันครอบครัวห้าพันคนนะ
พันคน
อืม
ห้าร้อยครอบครัวในหมู่บ้านผมเนี่ย
อืม
มันเจอนะครับผมว่าอันนี้เนี่ยขอให้ดูกันหน่อยว่าประเทศมันจะโทษนะครับชิบหายกันถึงขนาดไหนถ้าคุณยังเอาแต่เรื่องบ้าๆบอๆ
ครับ อืม
คือคือคือผมเห็น
อย่างนี้ เหมือนอย่างที่
ในกรณีศาลปกครองหลายๆครั้งเนี่ย
ครับ
อาจจะ
อืม
หรือไม่ใช่เป็นผู้มีส่วนคือ เอ็นจี
ครับ
โอ เนี่ยคุณไปฟ้องได้ยังไง
ครับ นั่นน่ะดิ
คุณไม่ได้อยู่ตรงพื้นที่
คุณไม่ได้อยู่พื้นนั้นบ้านนายสุริวัฒน์จันยามาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่มีใครรู้
ไม่มันอยู่มันอาจจะอยู่ตรงนั้นเพราะว่าโครงการสามสามจุดห้าล้านละ
เออ เออ เออ
สามแสนห้าหมื่นล้านเนี่ย
สามแสนห้าหมื่นล้านนะ ทำมาจากตอนเหนือ
อ๋อมันอยู่
ลงมาถึงนี่เลยคืออาจจะมีฝัดเวบ้างมีแก้มลิง
อ๋อ เออเออ
นะถมขุดขุดแม่น้ำเจ้าพระยาขุดแม่น้ำต้องสิบเจ็ดสายอย่างเงี้ยคือ
เออ เออ
หลายๆเรื่องมันอาจจะไปขุดแถวๆไปเผลอๆไปขุดบ้านมันก็ได้มันกลัว
คือพี่คือคือคือในกรณีในต่างประเทศเนี่ยนะครับ
หรืออาจจะไปขุดบ้านพ่องมันน่ะ
คือพี่คือในกรณีในเดี๋ยวก่อนนะในกรณีในต่างประเทศเนี่ย
ผมไม่แน่ใจนะ อืม
ครับ
การจะกรณีพิพาทถ้าเกิดว่ารัฐบาลจะบังคับเวียนคืนเนี่ย
อืม
อืม
ไม่มีสิทธิ์จะโต้แย้ง
ใช่
แต่เขาจะโต้แย้งได้เฉพาะเรื่องค่าชดเชยซึ่งจะต้องเป็นธรรมกับผู้ที่ถูกเวียนคืน
อืม ใช่จะมากจะน้อยเนี่ยคือไปต่อรองกัน
แต่ว่าบ้านประเทศละคดีปกครองประเทศบ้านเราเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบของประชาชนส่วนใหญ่
อืม อืม
เอาคนคนเดียวไปร้องแล้วคนส่วนใหญ่ชิบหายวายวอดเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ก็อย่างนี้ก็ตรงนี้
เออ อย่างอย่างอย่างผมชิบหายไปวอดนะท่านโทษนะครับใช้คำนี้เลยเพราะว่าบ้านผมชิบหายไปวอดจริงๆนะตอนนี้น้ำท่วมอ่ะ
ไม่ใช่ มันอย่างนี้นะผม ผมมีความคิดอย่างนี้นะ
เออ
ผมมีความคิดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมฮะคือประชาชนนะที่อยู่ที่ปทุมที่จังหวัดนนท์
เออ
อยุธยา
อยุธยา
กรุงเทพบางส่วน
หาพิจิตรก็โดนเออชัยโนชัยนาทโดนหมดเออ
ลองลงลองลงลองลงหนังสือฮะ นะครับลองลงแล้วก็ไปร้องที่
ครับ
ขอคุ้มครองชั่วคราวกับนี่แหละ
ไอ้ไอ้
อ่า
คุ้มครองเนี่ย
บ้าเนี่ยบอกให้มันหยุดสักทีนะไอ้สมาคมโลกโลกเนี่ยนะเออ
นะฮะบอกว่า เนี่ย ของเราโดนละเมิดเนี่ย
เออ
อ่า
เพราะการที่ มันเป็นอย่างนี้
เออ
ถ้าคุณไประงับเนี่ยน้ำอาจจะมาท่วมเราในปีนี้อีกก็ได้
เออ
ใครจะไปรู้พี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครรู้ครับ อันนี้ชัดเจนกว่าคืออาจจะเราประเมินไม่ได้เรื่องธรรมชาติแต่กรณีที่ว่าผู้ฟ้องมีสิทธิ์ฟ้องหรือไม่
อืมอืม อืม
นะอาจจะเดือดร้อน ใช้คำว่าอาจจะเดือดร้อนเสียหายเป็นผู้เดือดร้อนหรือเสียหายเนี่ยผมงง
ไม่ ไม่ผมไม่พูดอะไรมากนะผมจะเอาคำพูดของอาจารย์นันทวัฒน์บรมานันท์พูดพูดให้คุณฟังเหมือนกัน
อ่าครับผมฮะ อืม
อาจารย์ว่าศาลเดินนอกเส้น
อืม
ศาลต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตศรัทธาจากประชาชน
ครับ อืมครับ
นี่คือสิ่งที่อาจารย์นันทวัฒน์ปรมานันท์พูด
ใช่ เนี่ยนี่เผชิญแล้วฮะ
คุณไปคิดกันเองก็แล้วกัน
นี่เผชิญแล้วครับวิกฤตศรัทธาเนี่ยแล้วประเด็นที่สองนะ
ฮะ ฮะ
มีไอ้ประเด็นที่สองก็คือแผนแม่บทจากการน้ำเนี่ยขัดต่อกฎหมายหรือไม่
ฮะ อืม ครับ
ศาลบอกว่าประเด็นนี้ไม่ขัดต่อกฎหมาย
อ้าว
ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องผมบวกไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าวันนี้เนี่ย
อืม
ไอ้จันยาอะไรเนี่ย
ไอไอไอบ้าเนี่ยนะไอสมาคมโลกโลกเนี่ยนะ
มันไปฟ้องกับปปช
อ่า
เออ
แล้วปปชรับเรื่องบอกว่าวันอังคารเนี่ย
เออ
จะประชุมด่วน
เออ
เดี๋ยวมาว่ากัน
เดี๋ยวมาว่ากันไอ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวย
ไอเมง เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย
คือพี่คือเดี๋ยวก่อนนะคือตอนเนี้ยก็คือสรุปง่ายๆเลยนะ
อืม
คือมันมันใช้ม็อบหน้ากากขาว
อ่า
ก็ล้มไม่ลง
อ่า
ครับ
จำนำข้าว
อ่า
ก็ล้มไม่ลง
อ่าตั้งเรื่องมาแต่ลูกชั่วให้ตุลาการศาลปกครองรับ
ก็ อ่ะ
ศาลปกครองรับรับแยงแยงใช่ไหมกรณีเนี้ย
คือ
ฮะไอแมงเอาเลย
อ่าเนี่ยพอเสร็จไอ้เมงบอกเฮ้ยมามามาอ้ามได้เดี๋ยวได้ของร้อนแน่
คือ
งานเนี้ย
คือคุณมั่นใจเหรอครับว่าปปชเก้าคนเนี่ย
อ่า อืม
จะล้มรัฐบาล
เลือกประเทศอยู่แล้วกัน
เออเอา
ก็คือไม่คือตอนนี้ว่าพี่ผมว่าระบบ
ผมว่ามันต้องมันต้องรวบรวมคนที่โดนน้ำท่วมมาคุยกับไอ้พวกนี้ที
อ่ะจริงๆนะ
อ่า
นะผมผมไม่ได้ผมไม่ค่อยย่อเรียกอย่างนี้นะแต่ผมว่ามันต้องทำแล้วนะ
กรณีเนี้ย กรณีนี้เนี่ยนะถ้ากปปชนะครับบอกว่าวันอังคารแล้วก็ตัดสินว่ารับแล้วเป็นเรื่องนะ
เออ เออ ขอคุยกันหน่อยเออ เออเออเป็นเรื่อง
หาประเทศอยู่
ใช่
คือคือพี่คือตอนนี้นะบอกที่คนเสื้อแดงเนี่ยเขาอยู่เฉยๆตอนนี้
เออ
อืม
นะผมอยากจะฝากไปบอกไปถึงอมาตย์นะ
ครับ
เออ
ไม่ใช่ว่าเรากลัวนะ
อ่ะ
เออ
เรารอ
เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทีม
คือเราให้ทางรัฐบาลทำงานไปนะฮะไม่มี
ทีมงานขอภาพขอภาพเก่าๆนะฮะนะเควอเตอร์นะในเควอเตอร์นะ
นี่ผมเพิ่มอีกคำได้ไหม คำพูดของอาจารย์ประวินชัชวาลชุติกุลแกบอกว่า
ครับเชิญนะ อืม
ตุลาการพิวัตรหรือตุลาการวิบัติเนี่ยทำลายตัวเองประชาชนจะหมดความเชื่อมั่นระบบศาลแล้วก็ขบวนการยุติธรรม
อืมครับ
นี่อาจารย์ประวินพูด
อืมครับผมนะแล้วก็ประเด็นที่สามนะต้องทำประชามติหรือไม่ศาลบอกว่าไม่ต้องทำประชามติเพราะไม่มีกฎหมายบัญญัติให้ทำ
ครับ
อ่ะอันนี้คือศาลก็พูดถูกต้องอ่ะพูดถูกต้อง
อันนี้จบนะฮะ นะ นะครับแล้วก็เรื่องที่สี่นะนโยบายโครงการน้ำฝ่ายรัฐบาลไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
เออ เออ
ไม่ได้ขัดนโยบายโครงการน้ำของฝ่ายรัฐบาลไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบเจ็ด
ครับ
ห้าสิบแปด หกสิบเจ็ดวรรคหนึ่งวรรคสามเพราะไม่มีหน้าที่บัญญัติในกฎหมายแต่มีข้อห้ามว่าห้ามขัดขวางสิทธิของประชาชน
เอาแล้วไอ้พวกมันมันขัดขวางสิทธิของผมอ่ะ
นั่นแหละฮะไอ้ตัวไอ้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 
อ่ะ อ่ะแล้วพี่
อ่า
ไอ้สี่ห้าตัวบวกหนึ่งนั่นแหละ
แล้วแล้วคือที่ฟังมาข้อข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่เนี่ย
ยังไม่ผิดอะไรเลย
ยังไม่ผิดอะไรเลย
นะครับแล้วเสร็จแล้วพอป๊เนี่ย ประเด็นที่ห้าเนี่ยโครงการน้ำขัดรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบเจ็ดวรรคสองนะครับวรรคหนึ่งวรรคสามไม่ผิดเนี่ยแต่หกสิบเจ็ดเนี่ยแต่ขัดแต่ผิดวรรคสอง
วรรคสอง
ว่าอะไร
นะครับให้เอกชนทำตาม ที โอ อาร์ ไม่ได้ เป็นหน้าที่ของรัฐจะต้องทำการศึกษา อี เอส ไอ หมายถึง hearing แล้วก็ต้องฟังฟังตรงนี้ก่อนคือรับฟังความคิดเห็นของ สังคมก่อน นะจึงจะมีคำพิพากษาให้รัฐไปทำกระบวนการรับฟังความเห็นประชาชนก่อนจึงดำเนินออกการออกจ้างแล้วก็ออกแบบก่อสร้าง
คือคือ
สรุปแล้วตอนนี้รัฐบาลยังไม่ผิดอะไรสักอย่าง
ก็คือ
ฮะ
เพราะว่าหนึ่งตอนนี้นะยังไม่มีการจ้าง
แล้วไล่ปปชมารับได้ไง
ไม่ทราบผมบอกไงผมถึงบอกไงแน่จริงรับสิ
ฮะ
คือพี่เดี๋ยวก่อนนะ
วันอังคารนี้
มึงรับได้ไงโทษนะใช้คำนี้เลย
คือคือพี่ คือขอโทษนะ
เลอะเทอะ
คือตั้งแต่อ่านมาเนี่ย
ประเทศนี้อืม
อืม
แล้วมันดีแล้วมันดีใจเรื่องอะไร
ยังไม่ผิดเลยเลย
นั่นน่ะดิ
ไม่รู้
เออ
คือคือผม
ผมไม่ทราบ
แล้วมึงรับทำไมขอโทษ
คือคือ
ไม่
นะใช้
คือ
มันผิดมันผิดอยู่มาตราเดียวหกสิบเจ็ดวรรคสอง
คำนี้ เออ เออก็คือไปฟังดิ
ก็คือจะต้องฟังความคิดเห็นก่อน
แค่นั้นน่ะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตโถไอ้บ้า
hearing คือพี่ การคือการ hearing เนี่ยนะครับเขาไปนั่งเปิดประชุมในห้องประชุม
ไม่รู้จะพูดอะไร เออ
อืม
แล้วก็มีคนสองสามร้อยคน
เออ
อ่ามานั่งฟัง
มานั่งฟังจบ
เออ
แล้ววันนี้วันนี้เมื่อกี้เข้ามาฟังวิทยุ
ก็ภายนั้นอ่ะ อ่า
มีมีเขาเรียก
ครับ
เอ่อคอมเมนต์นะนั่นคือคือ
ครับ อืม
จะว่าเป็นแกนนำก็ไม่ใช่ฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยไปให้ความคิดที่ผิดนะท่านผู้ชมนะไปบอกว่าเป็นไอการที่จะทำประชาพิจารณ์เนี่ยนะไปเข้าใจเป็นประชามติ
ไม่ใช่
ซึ่งไม่ใช่นะครับการทำประชามติก็คือเรื่องของการออกโหวตออกเสียง
ไม่ใช่
อืม
ท่านไปพูดว่า ยี่สิบจังหวัดข้างบนเนี่ยจะต้องแบกคนมาก่อนเลยมีจำนวนไม่ยี่สิบล้านต้องออกมาเกินครึ่งตามกฎหมายไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ ประชาพิจารณ์ Public Hearing เนี่ย
ประชาพิจารณ์นี่ไม่มีอะไรมากคือจับใครมานั่งนั่งนั่งแล้วก็ไอ้พวกไอจีโอทั้งหลายเอามานั่งนั่งนั่งไอ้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 
เออ
คือพี่ไม่
ก็มาฟังกันดิ
ไอ้โลกร้อนนี่ไม่ต้องมา
ไม่ว่า พี่เดี๋ยวก่อนนะ
เออ ไอหัวล้านนี่ไม่ต้องเสือก
ไม่ไม่ว่า
เออ
คนในห้องประชุมนั้นจะ
เออ
อืม
คิดเห็นอย่างไร
อืม
รัฐบาลก็ฟัง
ฟัง
ถึงจะคุณจะไม่เอาแต่ว่ารัฐบาลจะเอาก็ได้
จะทำเนี่ย นั่นแหละฮะนี่คือ public hearing
ก็คือฟังว่า
คือฟังเฉยๆอ่ะ
เออ
จะทำวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้ทำเสร็จก็ทำได้เลย
และที่สำคัญนะตอนนี้รัฐบาลก็ตั้งคณะทำงาน
อ่า
ครับ
นะทีมที่ปรึกษาไม่ปลัดต่างๆนะไม่ว่ากับกระทรวงการคลังปลัด
เอ้ยอย่าง
อะไรกระทรวงเกษตรอะไรต่างๆ
ใช่ผมเข้าใจอยู่อย่างนี้เราฟ้องปปชมันปฏิบัติหน้าที่ร้อยห้าเจ็ดได้ไหม
อย่าเพิ่งต้องรอวันที่วันวันอังคารนี้ก่อน
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ถ้าหากมันนั่งประชุมแล้วเสร็จแล้วมาบอกอ่าวิเคราะห์แล้ว
จะดำเนินการต่อไปเออ
อาจจะทำ
เออ
คือคือผมอยาก
ทำได้
พี่เดี๋ยวก่อนนะก่อนจะหมดเวลานะก็คือ
ครับ
เออ
ที่เราอยู่เฉยๆเนี่ย
ครับ
อ่า
คือผมบอกตรงๆนะว่าเรามีเวลาเป็นอาวุธ
อืม
ฝ่ายอำมาตย์เนี่ย
มัน
เวลามันจะหมดอยู่แล้วติ๊กตอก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 เวลาหมดแล้วแต่ว่าพวกเราเนี่ยคุณเล่นอันนี้นะ
ครับผม อ่ะพอแล้วอ่ะ อ่า อ่า
อาจจะจบวันอาจจะภายในที่หน้านี้ก็ได้
อ่าครับผม
มันดิ้นขณะ
เออดิ้น
ครับผม
นี้เป็น
อ่า
อ่าครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ผม
เรื่องของการดิ้น
เอส เอ็ม เอส
พลาดพลาดพลาด
อ่านเจอนะว่า ให้เราคุยเรื่อง ไอ ซี ซี
ครับ
นะครับ ไอ ซี ซี สัปดาห์หน้าจะคุยให้ฟัง
ครับ
วันนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ